ตลาดหุ้นเนี่ยบางทีก็ไม่ได้มีเหตุผลมากนักนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวไปกับมัน อย่างหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยภาพของตัวตลาดหุ้นไทยช่วงต้นปีตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเรามองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยขาดความเชื่อมั่น ซึ่งวันนี้เนี่ย ความเชื่อมั่นกำลังทยอยฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรามี session ในวันนี้ เกิดขึ้นมา คือถามว่าแบบก่อนมีรัฐบาลใหม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม ผมว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าพอความเชื่อมั่นมันกลับมาปุ๊บเนี่ย ภาพของตัวตลาดก็ดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็ต้องบอกว่าพอโลกเนี่ยเริ่มมีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเศรษฐกิจที่เริ่มชะลอตัวลงมา เรื่องของตัวทิศทางของตัวค่าเงิน US ดอลลาร์ที่กำลังจะอ่อนค่า มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ภาพของการ มองว่าเข้ามาลงทุนในเอเชียรวมถึงประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะได้ประโยชน์ เราไม่ทิ้งอะไร เราต้องมีการกระจายความเสี่ยง ตราสารหนี้ก็เป็นทางหนึ่งในการกระจายความเสี่ยง ทองก็เป็นทางหนึ่งในการกระจายความเสี่ยง ลงทุนต่างประเทศ ผมว่าอันนี้ทุกคนเห็นภาพแล้วล่ะว่าในช่วงที่ตลาดหุ้นไทยไม่ไปไหนเนี่ยตลาดหุ้นต่างประเทศมันก็เป็นคำตอบได้คำตอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราไม่ทิ้งแล้วเราก็พยายามที่จะศึกษาข้อมูล แล้วก็ตรงนี้ช่องทางตรงนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวความรู้ได้ ต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะลงทุนนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ภาพของการลงทุนของทุกท่านเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ